มันว่าจั่งใด
เขาว่ารู้หรือยัง สัญญากับป้าแล้วไงว่าจะบอกป้า รู้แล้วมันว่า
อืม
ตัวไหนลูก890มันว่า
890
เออ
น่ะ
เออ
เรานั่งถามหว่างหั้นมันก็บอก890
เออ
89อืม
เออเรียกจ๋าเป่าให้
เพิ่นคือบอกเพิ่นบอกว่าถูกมาตลอด
เออ
อืม
อุ้ยเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็แสบเย็นดิน นั่นแม่เช็ดให้
ถูกเลขมาตลอดได้รถกระบะก็ญ้อน
แมน
เลขลูกสาวบอก
เออ
ได้อีหลีบ่เลข รถกระบะนี่แหม
เออเขาได้อีหลีหวะ ก็ได้เงินลูกเขาตัว
บ่พี่เกดนับเลขให้น้องฟังหน่อยเร็ว อ่ะนับให้น้องฟังหน่อยนะเห็นไหม
หนึ่งก่อนสิลูกหนึ่งก่อน
อ่านั่งนั่ง
เออ
6
เออ
7 8 9 10
เออ เออเอา 11สิลูก
อืม
11 12 13 14
เออ เออ เออ
อืม
15 26 28 29 20
เออ
อืม
นับบ่เป็นตำรองขวัญเลย
1 2 3 4 5 6
นับดีๆนับดีๆง่วงแล้วอ๋อเอ้ย เสิร์ฟแล้ว
นอนนอนเร็ว
เออ ไปเอาขวดนมไม้แน่เฒ่าเออ
อืมอยากนอนแล้ว
ปกติมันรับเลยเฮ้ยอยู่กับเฮาสองคน
อืม
เอากินตัวนี้ให้หมดก็ลูกใช้ได้นี่
อ่ะน้องเกดน้องเกดน้องเกดนับเลขให้ฟังหน่อยเร็ว
เอามาเฮ้ยขวดนั่นมันสิกินโตเหนืองมันสิบ่นอนอ่ะ
เร็วน้องเกดนับเลขให้ฟังหน่อยเร็ว
1 2
เออ
3
เออ
4
เออ
5
เออ
6
เออ
7
เออ
8 9 10
เออ
เออ
เอาอะไรอีก10แล้วก็อะไร11สิ
1 4
เนอะ
เออ
7 8 9 10
เอ
อื
อเก่งเก่งเก่ง
ม
น้องเก่งไหม
เก่งเก่งเก่ง
เก่ง
ทำดน
เก่ง
น้อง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 เกดอายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุกี่ปีคะ
4 ปี
4 ปี โอ้น้องเกดเรียนที่โรงเรียนไหนลูก
โรงเรียนใหญ่
โรงเรียนใหญ่ โรงเรียนใหญ่ชื่อโรงเรียนอะไรเนาะ
เรียนใหญ่ค่ะเรียนบ้านโคก
เรียนบ้านโคก อยู่จังหวัดอะไรโรงเรียนบ้านโคก
อยู่จังหวัดชีเรียนชีไก่
จังหวัดอะไรนะ
จังหวัดชีผี
จังหวัดชิบ
จึง
อยู่จังหวัดอะไรจังหวัดศรีสะเกษบ่ จังหวัดศรีสะเกษบ่
โอเค
อ๋อโอเค โอ้เก่ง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 น้องขวัญ น้องขวัญ
เออ
โอ้โอ้น้องขวัญง่วงหรือยัง
ง่วงแล้ว
ง่วงแล้ว โอ้พี่เกดบอกน้องขวัญง่วงแล้วอ่ะพี่เกดบอกป้าหน่อยสิงวดนี้หวยออกอะไรลูก
จ้าเอง
เร็วบอกป้าหน่อยเร็วหวยออกอะไรเร็ว
คนเก่งใครจะบอกเนาะ
เนาะบอกหวยป้าหน่อยเร็วบอกเลขก็ได้
หนูเอาไป
ไปแล้ว เร็ว มาบอกป้าหน่อยเร็วลูกเร็ว
เอาให้หน่อย
หืมอ่ะเดี๋ยวป้าเก็บให้บอกหวยป้าหน่อยได้ไหม
แต่ก็
890เหรอ890เหรอลูกอ๋อ890อะไรนะอะไรนะกระซิบบอกป้าหน่อยสิอะไรนะ890เนาะ890อืมโอ้ยกอดกันรัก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 กัน
เก่งเก่งเก่งเอาหอมแก้มด้วย หอมแก้มพี่เกดด้วยพี่น้องก็
เด็ดด้วย
อ่ะบอกป้าหน่อยเร็วหวยออกอะไรลูกงวดนี้เร็วออกตัวไหนลูกน้องเกดบอกป้าหน่อยเร็วเร็วบอกป้าหน่อยบอกป้าหน่อยลูกเร็วตัวถามมันว่าจังไง
มารู้หรือยัง สัญญากับป้าแล้วไงว่าจะบอกป้ารู้แล้วตัวไหนลูก890
890นะเฮานั่งถามวังหันมันก็บอก890 890 890
มันบ่ได้ว่า890เลยมันบอกเข้า890เลย
บัดนี้เฮาถามอีกรอบมันว่า8หยัง890มันได้ว่าจังซี่มันกระซิบกระซาบ890
มันบอกว่าแห้งดูคืนมันบอกค่อย
890แต่ว่าเพราะมันบอกว่าถือมาตลอดบ่ตัวนี้มันบอกเลขหยังเลขใหญ่หรือเลขลาว
ๆจักแล้ว
ถือทั้งใหญ่ทั้งลาวเนาะแล้วเป็นหยังมันคือได้มานี่
นี่กระบาดเขาอยู่บ้านเขาอีหองบ้านพ่อเขา
บัดนี้เขาเลยพออีออโทรให้มาพี่บ่
เออ
พออีออโทรให้มา
ตอนนั้นพ่ออีเพชรนั่นพี่ชายเขา
อ๋อที่มานำกัน
เออ
อ๋อ
ตัวผมผัวเฒ่าบัวมันนั่นบ้านอีหยังก็เฮ้ยบ้านหัวเขา
บ้าน
ผัวยายบัวเนี่ยน่ะอานาง
อ๋อบ้านของเขานี่
เออเอายายบัวนี่แม่ต้องหูจักบ่
ยายบัวที่ไปหาเห็ดนำกันน่ะ
เออ เจ็บอิ่มนั่นมันแสบนี่
อืม
เออเรียกจ๋าเป่าให้
เพิ่นคือบอกเพิ่นบอกว่าถือมาตลอด
เออ โอ้ย เหี่ยวแล้วก็แสบลิ้นดิ แม่เช็ดให้
ถืกเลขมาตลอด ได้รถกระบะก็ย้อน
แม่น
ย้อนเลขลูกสาวบอก
เออ
ได้อีหลีบ่เลขรถกระบะนี่แหม
เออ เขาได้อีหลีหวา เขาได้ย้อนเลขเขาตั๊ว
บ่
เออ พวกนี้เขามักมาหาพี่หาน้องเขาจังซี่ เขามักกินจังซี่นะเพชร
เขาได้เลข จ้า เออ เขาได้เลข เขาได้ทั้งเลขใหญ่ ได้ทั้งเลขลาว
แม่เขาเป็นคนขายหวย
บ่ งวดนี้ลองเบิ่งเนาะ เลขลาว
เฮาบ่ฮู้ซื้อนำโตเด้อ เลขลาวเฮาก็สิซื้อแต่เลขใหญ่ติ
โอ้ย เลขลาวเฮาก็ซื้อบ่เป็น
เออ แม่อีโมเขาก็ซื้อเป็น เขาซื้อ
มื้อนี้วันเสาร์เนาะ เออ เลขลาววันจันทร์ ลองเบิ่งเลขลาววันจันทร์ ซื้อเลขลาวก็ซื้อเลขใหญ่เบิ่ง มันสิบ่บอกตัวใหม่อีกบ่ พอฮอดมื้อ
จักแล้ว แนวเฮาบ่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับเขาเนาะ อยู่บ้านเดียวกันกับเขา เขาว่ามันบ่เว้ากับคนง่ายๆ เด้อ
บ่บอกคนง่ายๆ พร้อม แต่นี่เฮาถามมันก็บอก
เออ
890
จ้า
890
ถอดเฮ็ดหยังลูก
จังลูก
บ่ต้องถอดดอกลูก
โอ้ยเนาะ โหด โหด โน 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 ขวัญ ดู ดูมันส่ายหัว
เออ